ทรงตามต้นแม่นะครับทรงของดอกบัวยักษ์ที่ลูกไม้ที่ได้นะครับจะตามต้นแม่ทุกอย่างเลยนะครับแต่สีจะตามต้นพ่อนะครับถ้าเราเอาต้นพ่อสีม่วง สีที่ออกมาก็จะเป็นม่วงลูกไม้ก็ออกมาก็จะเป็นม่วงนะครับ แต่ทรงลักษณะก็จะเป็นต้นแม่ทุกอย่างนะครับ นี่ นะครับ <laughs> ไม่รู้ได้กี่เมล็ดนะครับลุงยาตื่นเต้นเลยวันนี้ หลังจากที่เมล็ดเสียหายแล้วนะแล้วก็ไม่ติดเลยนะครับ <laughs> สวัสดีนะครับเพื่อนๆนี่ สวยมากนะครับ อันนี้เป็นสีพาสเทลนะครับดอกนี้บานวันที่5แล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้บานวันแรกนะครับ ก็สีจะ ออกน้ำเงินสวยมากนะครับ นี่นะครับ แต่วันนี้ลุงยามีเรื่อง <laughs> ตื่นเต้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวลุงยาจะพาไปดูนู่นนะครับ ไปกันครับ นี่นะครับ ลุงยาพามาชมฝัก กลีบซ้อนๆนะครับ วันนี้ สุดยอดเลยเขาฝักเขาแก่แล้วนะครับนี่นะครับเพื่อนๆเข้ามาดูสิ นี่ <laughs> นี่นะครับ ฝักแก่แล้วครับ ไม่รู้จะมีเมล็ดหรือเปล่านะครับนี่นะครับ เอาลุงยาเห็นเมล็ดแล้วครับนี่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  เห็นเมล็ดแล้วครับนี่เมล็ดดำๆเพื่อนๆเห็นไหมครับ <laughs> นี่นะครับ ถือว่าสุดยอดเลยครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับว่าลุงยาจะได้กี่เมล็ดนะครับสำหรับทรงนี้นะครับ เมล็ดที่ได้ลูกไม้ที่ได้ทรงเขาก็จะตามดอกของแม่นะครับทรงนี้จะเหมือนแม่หมดทุกอย่างเลยนะครับนี่นะครับ เมล็ดลูกไม้ที่ได้ทรงกลีบแล้วก็จะเหมือนแม่หมดเลยนะครับแต่สีก็จะเป็นสีของพ่อนะครับเนี่ยลุงยาสมมติถ้าสมมติลุงยาเอาแกลองเกสร สีนี้มาผสมกับสีนี้นะครับ ลูกไม้ที่ออกมาก็จะทรงเหมือนกันนี้เลยแต่สีจะเป็นสีนี้นะครับก็คือชมพูเข้มๆนะครับ เรียกว่า ทรงตามต้นแม่นะครับทรงของดอกบัวยักษ์ที่ลูกไม้ที่ได้นะครับจะตามต้นแม่ทุกอย่างเลยนะครับแต่สีจะตามต้นพ่อนะครับถ้าเอาต้นพ่อสีม่วง สีที่ออกมาก็จะเป็นม่วงลูกไม้ก็ออกมาก็จะเป็นม่วงนะครับ แต่ทรงลักษณะก็จะเป็นต้นแม่ทุกอย่างนะครับ นี่ นะครับ <laughs> ไม่รู้ได้กี่เมล็ดนะครับลุงยาตื่นเต้นเลยวันนี้ หลังจากที่เมล็ดเสียหายแล้วนะแล้วก็ไม่ติดเลยนะครับ ก็ยังมีหลายเมล็ดเดี๋ยวลุงยาตัดอันนี้ออกก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่ <laughs> ไม่รู้ได้กี่เมล็ดนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับเห็นเมล็ดดำๆลอยๆอยู่เนาะ นะครับ ได้เมล็ดน้อยมาก เดี๋ยวลุงยาวางตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ยาวาง ในกระป๋องก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวลุงยาจะ แพ็คอีก 2 เม็ดนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวตัด หลังจากที่ เม็ดเขาเสียหายหลายเม็ดแล้ว หลายฝักเลยนะครับที่เขาเน่าแล้วไม่ติด อันนี้ถือว่า สุดยอดเลยนะครับ เมล็ดนี้ก็ใหญ่แล้วนะครับนี่ เดี๋ยวเล็ม เดี๋ยวเอาถุงครอบอันนี้ไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ แพ็คไว้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวเวลาเขาแตกแก่ก็เมล็ดเขาก็จะอยู่ในถุงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เวลาเขาแตก ฝักนี้เดี๋ยวรออีกสักระยะหนึ่งนะครับ ค่อยปิด ฝักนี้ก็จะเพิ่งจะ เราต้องปล่อยไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้กี่เมล็ดนะครับไป นี่นะครับ เดี๋ยวลุงยา ลองเทดูนะครับ ว่าเราจะได้กี่เมล็ดนะครับ ลุงยาลุ้นมากเลยนะครับ สายพันธุ์นี้ เพราะว่า อยากได้เมล็ดเขามาเป็นต้นพันธุ์นะครับ เนื่องจากว่าลุงยายังไม่ได้ทำหัวนะครับ เดี๋ยวลุงยา ลุ้นก่อนนะครับ ว่าจะได้กี่เมล็ดไม่มีแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นเมล็ดเล็กๆนะครับ แต่ว่าก็ไม่ติดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ไม่ติดนะครับ อันนี้เป็น เมล็ดอ่อนนะครับ ยังไม่ติด นะครับ ไม่ผ่านการผสม เดี๋ยว ลุงยาจะนับดูนะครับ ว่าได้กี่เมล็ด ก็ได้1เมล็ดแล้วนะครับ นี่ <laughs> นี่เดี๋ยวลุงยา ไปไหนแล้ว นี่นะครับ นี่1เมล็ดนะครับ <laughs> นี่ ลุงยาได้1เมล็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวลุงยาหาอีก นี่2เมล็ดนะครับ2เมล็ดแล้วนะครับ3ครับ3ไปไหนแล้ว เดี๋ยวหล่นไปแล้วนะครับหล่นไปแล้วเดี๋ยวลุงยา หาก่อนไปไหนแล้วครับ อ๋อนี่นะครับนี่นะครับ3เมล็ดนะครับ เมล็ดใหญ่1เมล็ดแล้วก็ เมล็ดเล็ก2เมล็ดนะครับเดี๋ยว ลุงยาหาอีกมี4ครับ4ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ ได้4เมล็ด ก็ไม่มีแล้วนะครับ <laughs> นี่ ได้ 4 เมล็ดนะครับ สำหรับ เมล็ดพันธุ์ลูกไม้กลีบซ้อนๆนะครับ ก็ <laughs> ได้ 4 เมล็ดนะครับ ถือว่า <laughs> ก็ยังถือว่า สุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวลุงยาจะ แช่น้ำไว้ประมาณ 6 วันนะครับ จนฝ่าเขาจะออกรากนะครับ แล้วลุงยาก็จะ ออกรากแล้วก็ออกใบแล้วคุณยาก็จะแยกปลูกนะครับ ลุงยาจะไม่ได้โรยแบบนี้นะครับนี่นะครับ เพราะว่า โรยลงแบบนี้เปอร์เซ็นต์รอดเขาก็มีน้อยนะครับ แต่อันนี้ ใบที่3แล้วนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ที่ลุงยาถ่ายคลิปไว้คราวก่อนนะครับ อันนี้ได้เดือนฝ่าแล้วนะครับ แตกมาใบที่3แล้ว <laughs> วิธีการนี้ก็เปอร์เซ็นต์รอดก็อยู่ประมาณ 50% นะครับเพราะว่าเมล็ดเวลาเมล็ดเขาจมดินลงไปเนี่ย เขาก็จะเน่าโอกาสเน่ามีสูงนะครับแต่เดี๋ยวลุงยาจะสีเมล็ดนี่ลุงยาจะแช่น้ำจนฝ่าเขาจะ มีใบออกขึ้นมาออกมานะครับแล้วลุงยาถึงจะ ลงแยกปลูกนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับว่า <laughs> ลูกไม้กลีบซ้อนๆ4เมล็ดนี้เขาจะงอกกี่เมล็ดนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับไปแล้วนะครับ